อรุณสวัสดิ์เช้าวันพุธนะคะทุกๆคน ตื่นเช้ามา มาสำรวจ ต้นไม้รอบบ้าน และบรรยากาศ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากเลย อันนี้ต้นกะเพรานะคะ ต้นกะเพราได้น้ำฝน งามมากเลย ก็มียุงบินว่อน ช่วงนี้ระวังนะคะ ยุง กุหลาบ กุหลาบต้นนี้ว่าจะตัดทิ้งแล้ว ออก ยอดใหม่เลย ออกยอดใหม่เฉยเลย แตกยอดเฉยเลย ได้น้ำฝนแตกยอดใหญ่เลย อันนี้ต้น ใบเตยนะคะ แยกออกมาปลูก และดู กุหลาบต้นนี้ว่าจะทิ้งแล้ว แตกยอดเฉยเลย ทิ้งดีไหมคะเนี่ย <coughs> สงสัยกลัวเรา <coughs> กลัวเราจะถอนทิ้ง แตกยอดเลย อันนี้ต้น ไผ่กวนอิมนะคะ ดูสิ แสดงว่าฝนเพิ่งหยุดนะเนี่ย น้ำฝนยังติดอยู่ยอดใบไม้เลย อันนี้กวักมรกตนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูหน้าบ้านกันว่าจะเป็นยังไง วันนี้พาเดินดูต้นไม้รอบบ้าน อันนี้ เสน่ห์จันแดงเด้อจ้ะ ต้นใหญ่มาก อันนี้มัน สิบห้าปีแล้วมั้งต้นนี้ ต้นนี้ก็จะเป็น พุทธนะคะ หนอนกินซะยับเยินเลย อันนี้ก็ต้น ใบหน้า ใบหน้าก็เหลือง สงสัยปุ๋ยใส่ปุ๋ยมากไป สุภโชคค่ะ อันนี้ อันนี้จะเป็นแว่นแก้ว เดี๋ยวจะเอาใบไปปั่นใส่น้ำ ปั่นผักเพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้ก็แว่นแก้ว ที่บ้านปลูกไว้สองต้น ไม่ใช่สองต้นสองกระถาง อันนี้โป๊ยเซียน อันนี้ต้นทับทิม เอาไว้ปลูกไว้เป็นมงคลนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นโป๊ยเซียนเหมือนกันดอกใหญ่มาก ดูบรร- ดูบรรยากาศท้องฟ้านะ